ไม่มีทางประเทศนี้จะเจริญได้ สมมติว่าผมเป็น ซี อี โอ บริหารบริษัทบริษัทหนึ่งนะ เอาแผนกบัญชีเป็นโควต้าของอาซอ แผนกขนส่งเป็นโควต้าของอาอี นะแผนกจัดซื้อเป็นโควต้าของอาอึ้ม ทุกอย่างมีโควต้าหมดเลย แล้วกูจะบริหารได้ไงตอนนี้ เห็นไหม จะทำอะไร จะจัดซื้ออะไรก็ต้องไปถามอาอึ้มก่อน จะขายอะไรก็ต้องไปถามอาอีก่อน จะส่งของก็ไปถามอากูก่อนนี่ชิบหายเลยไม่ต้องทำแล้ว ทุกอย่างต้องขึ้นกับนายกต้องขึ้นกับซี อี โอ แต่ประเทศกูแม่งแบ่งโควต้ากันถ้าถามว่ามึงต่างคนต่างทำ แล้วมันจะไปสู่เป้าหมายเดียวกันได้ไงวะ ผมเซ็งเต็มตัวแล้วในระบบการบริหารประเทศแบบนี้ เอาคุณว่าจริงไหมล่ะฟังผมเนี่ยนะ ประเทศอื่นต้องมีเป้าหมายเดียวกันแล้วก็เดินไปสู่เป้าหมายพร้อมกันจูงมือกันไป ประเทศกูปัดแข้งปัดขากัน ได้อำนาจมาก็จ้องเลยกูทำแล้วกูจะได้อะไรโกงกันเข้าไปไม่มีใครกล้าที่จะปราบโกงประเทศนี้ไปไม่รอดหรอก ขนาดผมพยายามพูดในเรื่องดีๆก็ยังมีคนมากวนส้นตีนอยู่นี่มัน ขนาดผมมีเจตนาดี เอาความรู้เอาแนวคิดเอาวิธีการมาเล่าสู่กันฟัง ก็ยังมีคนมาก่อกวนตลอดเวลากูก็ไม่เข้าใจ ประเทศนี้มันจะเจริญได้ไง ของที่มีไม่ขายสัตว์ไปขายของส้นตีนอะไรมันที่ไม่มี ของที่จับต้องได้ไม่ขายไปขายความฝัน นายกแบบนี้ มีก็เหมือนไม่มี ถ้าทักษิณมันเก่งให้เป็นนายกแค่นั้นจบ อ่าเห็นไหม เอา อันนี้มาเรื่อง อะไรบุ้งอะไรเนี่ยผมก็ไม่เคยได้ติดตามนะบุ้งบุ้งมันชื่ออะไรวะ บอกอกมาบุ้งเอกบุ้งบุ้งโท บุ้ง บุ้งติมันชื่อบุ้งหรือบุ้งวะ ชื่อบุ้งใช่ไหม บอกอุงองงูบุงบุงเอกบุงบุงโทบุ้งน้องบุ้งใช่ไหม สละอะไรวะสละ น้องบุ้งนะน้องบุ้ง น้องบุ้งนะขอโทษนะ มันคือผลผลิตของสังคมเฮงซวย นะครับ นะ ที่ผ่านมานะครับ มันมีคนเคยอดข้าวนะ แต่ไม่เคยมีใครตายไงครับ แต่รอบนี้ตายจริงครับ มีเด็กพยายามประท้วงในการอดข้าว แต่ก็ไม่มีใครสนใจ นะครับ เพราะคิดว่าเดี๋ยวมันก็หิวมันก็กิน แล้วไม่เคยดูเลยว่าทำไมเขาถึงต้องอดข้าว เพราะผู้ใหญ่มันระยำในประเทศนี้ไง เด็กพวกนี้ ทำไมเขาไม่เรียนหนังสือ ทำไมเขาต้องออกมาต่อสู้บนท้องถนน คุณเคยถามตัวพวกคุณเองกันบ้างหรือเปล่า วันนี้วันนี้ผมยุ่งผมเห็นข่าวนะครับรถอยู่ก็ได้ยินข่าวว่าเขาเสียชีวิต แต่ก็ไม่ได้ติดตามอะไรมากมายนะ ปวดหัว นะ แต่ผมไม่ได้โทษเด็กเลย การที่เด็กมีพฤติกรรมก้าวร้าวพวกนี้มันเกิดจากผู้ใหญ่ทั้งนั้น ประเทศนี้นะ มีคนผู้ใหญ่ปกครองมาแล้วไม่รู้นานเท่าไหร่แล้วครับ ถ้าเกิดมันมีเด็กเกเรเด็กก้าวร้าวเกิดขึ้น ถามนี่เป็นความผิดเด็กหรือความผิดผู้ใหญ่ ดังนั้นหัดไปถามตัวเองบ้างมันไม่มีประโยชน์แล้วครับที่จะมาฟูมฟายอะไรกันตอนนี้ แล้วก็ไม่ต้องเอาศพน้องก็มาแห่ด้วย นะพวกมึงต้องกลับไป ทบทวนแล้วว่า ทำไมมันประเทศเราถึงมีเด็กแบบนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับ ถ้าสังคมมันดีผมว่าเด็กคนนี้ไม่มีทางเขาก็เรียนหนังสือเขาก็ทำมาหากินอะไรไปนะ วันนี้นะอย่าไปมองว่าเด็กมันผิด ผู้ใหญ่นะมันผิดมึงบริหารประเทศกันมากี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้ว หลายเรื่องปล่อยจนกลายเป็นมะเร็ง นะ จนเด็กมันทนไม่ไหวมันต้องออกลูกมาสู้ที่มันควรจะต้องเรียนหนังสือ ไม่เคยมีใครสนใจผมจนลืมก็ไปแล้วนะว่าวันนี้มีเด็กอดข้าวอยู่ในคุกอีกคนหนึ่งด้วยนะ วันนี้สังคมจะถอดบทเรียนกันแล้ว ดังนั้นผู้ใหญ่เนี่ยวันนี้พวกมึงทำอะไรกันอยู่นะ ไม่ใช่เด็กอยู่ดีมันลุกขึ้นมาเองนะ มันต้องมีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างอ่ะ มันอึดอัดอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องทบทวน แล้วยิ่งโลกวันนี้นะ มือถือเครื่องเดียวมันรู้ทุกอย่างเนี่ย คุณจะไป บังคับไปปิดปากเขาก็ไม่ได้ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะถาม มีสิทธิ์ที่จะทวง มีสิทธิ์ที่จะเสนอนะ ไม่ใช่ว่ามึงเป็นเด็ก กูถูกเสมอกูเป็นผู้ใหญ่กูอาบน้ำร้อนมาก่อนไม่ใช่ ดังนั้นความผิดที่บุ้งบุ้งมันตายเนี่ย ก็ทุกคนต้องร่วมกันรับผิดชอบโดยเฉพาะรัฐบาล ทุกชุด มึงปล่อยให้เด็กอดข้าวจนตายในคุกได้ไง แล้วทำไมเด็กต้องมาอยู่ในคุก ความจริงคนที่อยู่ในคุกมันคือคนที่ควรจะเป็นพวกโกงชาติ ไม่ใช่เหรอพวกทุจริตคอร์รัปชันไม่ใช่เหรอพวกข้าราชการหลังยาวไม่ใช่ที่ควรจะไปอยู่ในคุกอ่ะมันไม่ควรจะเป็นเด็กพวกนี้เลยนะ มันควรจะเป็นพวกค้ายาเสพติดไม่ใช่อยู่ในคุก ผมงงชิบหายอะไรประเทศนี้ คิดต่างก็เป็นความผิดเว้ย ประเทศนี้มันไม่ควรจะมีนักโทษทางการเมืองนะ แต่ก็มีว่ะ แล้วมันประชาธิปไตยยังไง วันนี้จะมีเรื่องสวเห็นกติกามึงกูก็ กูหลอนแล้ว แล้วกูก็ไม่เชื่อเลยจะได้สวที่ดี เออ ตกลงเป็นฝีมือใครอ่ะ วันนี้ผมอยากให้ปล่อยเด็กๆพวกนี้มามันจะเห่าจะหอนจะโพสจะก็ช่างแม่งไม่ไรแล้วมึงอย่าไปเสพยามึงอย่าไปฆ่าใครตายก็พอ แต่ถ้าเด็กมันทำผิดมันไปทำร้ายคน ไปทำลายทรัพย์สินราชการก็ดำเนินคดีไปตามแก่เหตุ แต่การดำเนินคดีความคิดคน ผมว่ามันไม่ใช่ว่ะ เขาแค่คิดเนี่ยนะ หรือเขาแค่เสนอเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นความผิด ผมโคตรตลกเลยนะ เสนอแก้กฎหมายแม่งกลายเป็นความผิดล้มล้างเนี่ย ไอชิบหาย ถ้าเสนอไปแล้วเขาไม่รับมันก็จบ อย่างนั้นมึงก็ไม่ต้องออกความคิดไม่ต้องเสนอนั่งเฉยๆแล้วประเทศมันจะดีขึ้นได้ไงวะ แล้วพวกหัวงอกหัวเงือกทั้งหลายแหละพวกมึงแม่งทำจนประเทศชิบหายหมดละจนกูไม่รู้อะไรคือผิดอะไรคือถูกในประเทศนี้ ไอ้คนที่มีหน้าที่ควรจะปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันก็ไม่ทำปล่อยคดีขาดอายุความ แต่พอจะเด็กเอาแม่งให้ตาย ประกันก็ไม่ให้ประกันอีก แต่ทีไอ้คนที่แม่งโกงชาติโกงบ้านโกงเมืองลอยนวลเดินกันเต็มประเทศ ไม่มีใครที่คิดจะไปจับไอ้พวกนี้มาเข้าคุกบ้าง เด็กโดนตบและเตะที่โรงพยาบาล ผมผมไม่ทราบข่าวจริงครับคุณตีผมผมไม่ทราบ นะพอดีช่วงนี้ผมอาจจะยุ่งเรื่องงานเยอะนะ วันนี้นะคนที่ควรจะเป็นเสาหลักให้บ้านเมืองอ่ะมึงควรจะทำหน้าที่แล้วนะ ผมไม่ได้บอกว่าไอ้บุ้งมันทำถูกนะ หลายอย่างผมก็ไม่เห็นด้วยครับหรอกแต่ผมมองไปที่สาเหตุเลยทำไมเด็กคนนี้ถึงเป็นแบบนี้ได้ มันคือผลผลิตของสังคมไทยนะ มันผลผลิตของผู้ใหญ่ คุณไม่ดูดิคนที่ควรจะติดคุกวันนี้ไม่ยอมติดเลย วันนี้รัฐมนตรีมีเต็มสภากูไม่เห็นมีใครมีฝีมือสักคนเลย แล้วก็ไม่ได้ทำงานสอดรับกันด้วย ต่างคนต่างเอาตามโควต้าแล้วก็เอาตามใจกูเอาตามนายทุนพรรคกูประเทศจะไปรอดได้ไง มึงแก้ไปเลยกฎหมายเลือกนายกโดยตรงไปเลยจบจะได้ต้องไม่มีใครมานั่งต่อรองของโควต้า เพราะนายกประชาชนเลือกมาแต่ประชาชนเลือกมาแล้วมึงก็ตั้งคอรมอมึงมานะไม่ต้องมาใครมาทวงโควต้าแล้ว มึงมีสิทธิ์ตัดสินใจได้เลยก็ทำไปดิ ใช่ไหมแต่นี่นายกเองก็ต้องพึ่งไอ้พวกสสโหวตให้กูเป็นนายกเอง ไอ้พวกนี้กูโหวตให้มึงกูต้องขอโควต้ากระทรวงนั้นกระทรวงนี้มาแล้วประเทศมันจะไปรอดได้ไงวะถ้ามันดีมันดีไปต้องนานแล้วประเทศส้นตีนเนี่ย วันนี้น้องเขาเนี่ยหมดเวรหมดกรรมไปแล้ว ไอ้ที่ยังอยู่นี่แหละก็ต้องอยู่กับเวรกับกรรมต่อไป น้องก็ตายแล้วก็คงหมดทุกข์หมดความรู้สึกไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นแล้วล่ะ แต่คนที่ยังอยู่นี่สิตอนนี้ ต้องมานั่งทนดูไอ้ความอุบาทว์อัปรีย์จังไรในประเทศนี้เนี่ยอันนี้ผมว่าแม่งทรมานกว่า เนาะเรื่องบุ้งผมก็มีความเห็นแค่นี้แหละไม่รู้จะพูดอะไร ผมโทษรัฐบาลอ่ะ ถ้ารัฐบาลดีเด็กพวกนี้จะไม่มี แต่เด็กเหล่านี้เกิดขึ้นมามา ก่อความวุ่นวายมาประชุมนุมมาตรงนี้ก็เพราะรัฐบาลมึงบริหารไม่ดีไงถ้ามึงบริหารดีเด็กพวกนี้ไม่มีทางหรอกครับ